สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะนำท่านไปเที่ยวชม งานมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย ที่วัดโพชัย สถานที่ประดิษฐาน องค์หลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปเก่าแก่สมัยอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญ และถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนสองฝั่งลุ่มแม่น้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาว รวมทั้งประชาชนคนไทยทั่วประเทศ เป็นสถานที่จัดงานสงกรานต์ที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากได้หลั่งไหลเดินทางมาร่วมงานจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อกราบสักการะสรงน้ำขอพรหลวงพ่อพระใส และเพื่อความเป็นสิริมงคล เชิญรับชมครับ วัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย หลวงพ่อพระใส เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย มีพุทธลักษณะงดงามมาก หล่อด้วยทองสีสุกหรือที่เรียกกันว่าทองลูกบวบ สีทองสดใส มีขนาดหน้าตักกว้าง 2 คืบ 8 นิ้ว สูงจากพระชงเบื้องล่างถึงยอดพระรัศมี หรือพระเกศ 4 คืบ 1 นิ้ว ในวันสงกรานต์ของทุกปี จังหวัดหนองคายจัดให้มีการสมโภชและอัญเชิญหลวงพ่อพระใส ประดิษฐานบนรถบุษบกชื่อว่าพุทธปฏิมาราชรถ โดยจัดขบวนแห่ไปรอบเมือง พร้อมพระพุทธรูปของชุมชนคุ้มวัดต่างๆ ในจังหวัดหนองคายอีกหลายองค์ ที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับหลวงพ่อพระใส ให้ชาวหนองคายได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ถือว่าเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดหนองคาย และในปีนี้จังหวัดหนองคายและวัดโพชัยพระอารามหลวง ได้จัดงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคายประจำปี 2567 สงกรานต์ผ้าขาวม้า สมมาหลวงพ่อพระใส ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2567 โดยในวันที่ 12 เมษายน 2567 มีการรำบูชาถวายหลวงพ่อพระใส พิธีถวายเครื่องบวงสรวงพระธาตุอรหันต์หรือที่ชาวหนองคายเรียกว่าธาตุยักษ์ โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมรำถวายจำนวน 1,567 คน และยังมีประชาชนเข้าร่วมในพิธีอีกมากมาย วันที่ 13 เมษายน 2567 มีการทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถ โดยในปีนี้เป็นปีแรกที่อัญเชิญหลวงพ่อพระใสองค์จำลองลงจากพระอุโบสถ เพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์แทน เนื่องจากหลวงพ่อพระใสองค์จริงนั้น มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยยุคอาณาจักรล้านช้าง จึงมีส่วนเกิดการชำรุดเสียหาย กรมศิลปากรได้ดำเนินการซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายเสร็จแล้ว ได้มีการแนะนำว่าหากอัญเชิญลงไปแห่ให้ประชาชนสรงน้ำเหมือนเช่นทุกปี ตามที่เคยปฏิบัติกันมา อาจเกิดความเสียหายขึ้นอีก ทางจังหวัดหนองคายและคณะกรรมการวัดเห็นด้วย จึงมีมติว่าให้จัดสร้างหลวงพ่อพระใสจำลองแทนองค์จริงขึ้น โดยมีพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อให้สมกับบารมีของหลวงพ่อพระใส แล้วเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 และได้อัญเชิญประดิษฐานบนรถบุษบก โดยแห่ไปรอบเมืองหนองคาย เพื่อให้ประชาชนชาวเมืองหนองคายได้ชื่นชมบารมีและกราบไหว้ขอพร และเมื่อวันสงกรานต์ได้ถึงกำหนดครบรอบมาอีก ในวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2567 จึงได้มีการทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใสองค์จำลองลงจากพระอุโบสถวัดโพชัย แห่รอบพระอุโบสถ3 รอบ จากนั้นอัญเชิญไปประดิษฐานบนรถบุษบกแห่ไปรอบเมือง เพื่อให้ประชาชนสรงน้ำขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ตามที่บรรพบุรุษ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล จากนั้น ได้กลับมาที่วัดอัญเชิญลงจากรถบุษบกนำมาประดิษฐานไว้ที่ศาลาสรงน้ำหลวงพ่อพระใส เพื่อให้ประชาชนสรงน้ำขอพร ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนื่องในเทศกาลมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย สงกรานต์ผ้าขาวม้าบูชาหลวงพ่อพระใส จนกระทั่งถึงวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2567 จึงจะได้อัญเชิญหลวงพ่อพระใสขึ้นสู่พระอุโบสถ ประดิษฐานไว้ดังเดิม ตลอดวันงานในทุกๆวัน มีพิธีร่วมบำเพ็ญบุญสะเดาะเคราะห์ ตักบาตร108 ผ้าป่าลอยฟ้า ห่มผ้าพระธาตุอรหันต์หรือธาตุยักษ์ บูชาดอกไม้ธูปเทียน น้ำอบน้ำหอม สักการะขอพรและสรงน้ำหลวงพ่อพระใส มีมหรสพคณะดนตรีหมอลำวงใหญ่ วงดังอยู่แถวหน้าของภาคอีสาน และภาพยนตร์กลางแปลงโต้รุ่ง ชมฟรีตลอดทั้งงาน ต่อไปขอเชิญท่านผู้ชม รับชมสภาพและบรรยากาศทั่วไปของงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย สงกรานต์ผ้าขาวม้า สมมาหลวงพ่อพระใส ประจำปี 2567 ครับ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันสุมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเพลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ๋ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยว เราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกล มาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชม สวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกลายคนพันกลอควันกลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำท่านไปเที่ยวชม วัดโบราณ วัดสวย วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียง ประเพณีและสถานที่ที่เป็นที่นิยมของประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ